ต่อไปจะพากล่าวคาถาบูชาพระสารีบุตร โย ธัมมเสนาบดีสุปูชิโต ปัญญายปารมิงคโต คัมภีรปัญโยเมธาวี มคามคสะโกวิโท ตังวีตราคังสุสมาหิตินทรียัง วันดามิปรินิพพานสาริบุตตัง สาธุ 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 ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญามากดังพระสารีบุตร ต่อไปเรากล่าวคาถาบูชาพระมหาโมคคัลลานะ โย มหานุภาโว ชรภิญโญ อิทธิยาปารมิงคโต โส วิกุปพนาสุกุสโล วสีภูโต มหินทิยา ตังวีตราคังสุสมาหิตินทรียัง วันดามิปรินิพพานมหาโมคคัลลานัง สาธุ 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 ข้าพเจ้าบูชาพระมหาโมคคัลลานะ ขอให้ข้าพเจ้ามีเดชตบะเดชะมีฤทธิ์มากเหมือนพระองค์ท่าน ต่อไปกล่าวคาถาบูชาพระมหากัสสปะเถระเจ้า โย ทายาโท พุทธเสฏฐสสะ วิสุทโธ พุทธคุเณ มุนี อุปสันโต อุปรโต ปันตเสนาสโนวิทู ตังวีตราคังสุสมาหิตินทรียัง วันทามิปรินิพพานมหากัสสปัง สาธุ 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 ข้าพเจ้าขอบูชาพระมหากัสสปะเถระเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าจงปฏิบัติธรรม ถือธุดงควัตร ปฏิบัติสะดวก รู้เร็ว บรรลุธรรมได้ไวดุจองค์ท่านมหากัสสปะเถระเจ้าด้วยเถิด ต่อไปกล่าวคาถาบูชาพระอานนท์ Yo cittakaṭṭhī dhammadharo satimato khattiṭṭhitimato sugatasako sārakkako pūjaniyo bahussuto taṃ vītarāgaṃ susamahitindiyaṃ vandāmi parinibbānandatheraṃ. สาธุ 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 ข้าพเจ้าขอน้อมบูชาพระอานนท์ เป็นพุทธอุปัฏฐากผู้เลิศที่สุดในศาสนาของเรา ขอให้ข้าพเจ้าจงใคร่ในการเรียนรู้การศึกษา จดจำได้ดีเหมือนดังพระอานนท์เถระเจ้า เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายด้วยเถิด ต่อไปกล่าวคาถาบูชาพระองคุลิมาล Yo ca pubbe pamajjitvā aṅgulimālo tivisutto apramādaṃ samādāya vītatāṇho susaṃvuto taṃ kāruṇikaṃ susamahitindiyaṃ vandāmi parinibbāna aṅgulimālaṃ. สาธุ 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 ข้าพเจ้าขอบูชาพระองคุลิมาล ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ดุจดังพระองค์ท่าน มีกำลังวังชา มีสติปัญญาเลิศ ทั้งที่เคยประมาทพลาดพลั้งมา แต่ก็ยังชนะเอากิเลส ละกิเลสได้หมดไปจนได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์มาก ต่อไปกล่าวคาถาบูชาพระมหินทเถระ Yo satthu kappo kalyāṇamindo mahāyānī jinuttacco so laṅkādīpamāgamma codayi buddhasāsanaṃ taṃ vītarāgaṃ laṅkādīpapasāthakaṃ vandāmi parinibbānamahāmahindaṃ. สาธุ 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 ข้าพเจ้าขอน้อมบูชาพระมหินทเถระเจ้า ผู้ได้นำข่าวสารพุทธศาสนาเข้าสู่เกาะสิงหล หลังจากนั้นก็เผยแผ่มาจนถึงเขตสยามเมืองสุวรรณภูมิของไทย ได้แผ่อิทธิพลเข้ามาสู่ในประเทศไทย จนได้พุทธศาสนาในประเทศไทยเรียกว่าลังกาวงศ์ตราบเท่าปัจจุบันนี้ ต่อไปก็จะบูชาพระโสนุตตระ โย มหิทธิโก กัลยาณมินโท มหายานี ชินุตตโช โส สุวรรณภูมิง คโต โชตยี พุทธสาสนัง ตัง วีตราคัง สุวรรณปัปปสาทกัง วันทามิ ปรินิพพานโสนุตตรัง สาธุ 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 อนุโมทามิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระโสนุตตระเถระเจ้า พร้อมทั้งเหล่าหมู่คณะได้เดินทางนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสู่เขตสุวรรณภูมินะ ซึ่งประเทศไทยของเราก็จะอยู่ในเขตสุวรรณภูมินี้นะ ต่อมาภายหลังพุทธศาสนาในประเทศไทยของเราก็หมดไป คำสอนของพระโสนุตตระเถระเจ้าก็จะไปปรากฏที่ประเทศศรีลังกา ปัจจุบันเรียกว่าสยามวงศ์นะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะ สาธุ สาธุ สาธุ